้าขยับหน้านิดนึงขยับหน้ามาเดินหน้านั่นนะอันนี้คนเดียวกับชุดเมืวว่อวานนี้อครอะไรอย่างเงี้ยชุดนั้นเป็นไวรอลมากด้วยแล้วชุดเมื่อคืนเป็นยังไงบ้างกับชุดนั้นคือจริงๆมันก็ไปมาหลายคนแล้วเนาะเราก็อยากสร้างการเปลี่ยนแปลงบ้างแล้วแต่สถานการณ์ แล้วแต่แล้วแต่ประเทศอะไรอย่างเงี้ยซึ่งอันนี้ก็จะเป็นช่วงท้ายๆของที่หนูจะทัวร์แบบโซนเอเชียแล้วอะไรเงี้ยค่ะ mm hmm. ก็เลยแบบว่าให้พี่อันภูนิยะเขาช่วยแบบว่าเอ้พี่อันเราจะจะตัดออกมายัางไงให้มันดูมีความเซ็กซี่แข็งแรงแล้วก็เท่ด้วยก็เลยได้ลุคแบบนั้นมาอ,อย่างเงี้ยหนูอาจจะมีแบบแรงมันแรงมันดันใจแล้วก็แบบไอดอลคือพี่กระแตอยู่แล้ว mm hmm. ก็เลยได้เป็นแนวแบบแคล้ายๆที่มันมีความแบบเซ็กซี่สตรอง พอเราเห็นชุดเราตกใจหรือแบบโหขนาดนี้ได้เหรอ <c oughs> หนูก็ได้เห็นชุดก่อนบินค่ะคือมันแบบว่าก่อนบินล้วก็ยังไม่ได้เอามาใส่ซ้อมด้วยอะไรอย่างเงี้ยก็ตอนเห็นก็รู้สึกว่าชอบนะแต่ว่าพอด้วยความที่ยังไม่เคยเอาชุดอะมาลองเต้นตอนที่เราไม่เห็นคลิปย้อนหลังแล้วเอยมันก็มีช่วงที่ใจหายวัาเหมืนอนกันกับท่าเคนโตอะไรอย่างเงี้ยเพราะ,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 ะจริงๆมันชุดมันไม่ได้เป็นใส ไม่มีไม่มีเนื้อเราแต่ว่าช่วงช่วงโซนตรงอันนี้ยเราจะมีเซฟตี้อยู่ประมาณสองสามชั้นอยู่ข้างในแล้วอย่างลงเท้ามีผลต่อชีวิตเรายังไงบ้างคือจริงๆตอนแรกครูก็ถามว่าไหวไหมเพราะว่าจริงๆหนูหนูว่าเริ่มเป็นเทคนิคเกี่ยวกับการลงบันไดด้วยเพราะถ้าสมมติบันไดสูงมากๆตาเราอ่ะมันจะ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 ลอกจะลอกแลกอะไรอย่างเงี้ยก็เลยรู้สึกว่า แต่พอลองเปลี่ยนมาเป็นรองเท้าผ้าใบหรือมาเป็นบู๊สั้นมันก็ไม่สวยอะไรอย่างเงี้ยก็เลยแบบอ่ะก็ลองดูสักั้งหนึ่ง่นลำบากไหมนิดหนึ่งค่ะนิดหนึ่งท่าไหนท่าไหนท่ายางเงี้ยท่านอนแล้วท่านอนอันนี้เพิ่งให้ครูเขาคิดให้ก่อนคอนเสิร์ตจะเริ่มไม่ไม่ไม่ถึงชั่วโมงค่ะแค่รู้สึกว่าแบบเออเราอยากได้ช่วงที่มันเป็นแบบเบรกแดนที่เรารู้สึกว่า น่าจะเป็นอะไรที่ท้าทายความสามารถก็ก็ท้าทายจริงๆตอนช่วงขึ้นก็เกือบขึ้นไม่ได้เหมือนกันเลยโอ๊อยอะไรเงี้ยก็มีงงแต่พอทำได้แล้วรู้สึกยังไงบ้างเพราะมันมันผ่านเรารู้สึกสะใจหนูว่ารู้สึกรู้สึกชอบตัวเองในในเวอร์ชันนี้เหมือนกันว่าเราสึกว่าเราก็สวยได้เท่ได้เซ็กซี่ได้แต่มันก็ไม่ใช่ว่าแบบ ถ้ามันเหมือนจะง่ายมันไม่ใช่ว่าใครจะทําก็ได้อะไรเงี้ยซึ่งแต่เราพอเราทําได้เราก็รู้สึกแบบเออทายดีแล้เราที่สุดเซ็ตซีมากตอนที่เราโชว์ควาแบบว่ามีความประหม่ามีความแบบว่าไม่มีไม่มีเลยค่ะณตอนนั้นก็คือใส่สุดเลยเพราะเราเราแค่แค่คนดูที่อยู่ข้างหน้าเราว่าเขาสนุกเขากรี๊ดเขาแฮปปี้แล้วก็อันนั้คือคอมพิวต์แล้วอะไรเงี้ยอย่าในโชว์นั้นมีความกังวลอะไรบ้างไม่มีเลยค่ะไม่มีเลยปล่อยจอยสนุกสุดๆอะไรเงี้ย อย่างนี้คนไทยจะได้เห็นโชธงนันกับดาเองได้ไหมได้ <c oughs> จะไม่ได้เห็น <c oughs> แต่ถ้ามีลูกค้าจ้างก็ได้เห็นเพอไหนคนรู้สึกว่าชุดมันโอเคกับเรามากแล้วเขาอยากให้เราเป็นลุคนี้ชอบเขาบางคนก็จะชอบหนูแบบว,ว่าตัวแม่สายแซบอะไรเงี้ยก็อยากเห็นก็มีก็มีมค่ะ คือจร,จริงๆอะหนูหนูรู้สึกดีใจที่เรามีแฟนคลับที่เป็นชาวแบบว่าอินเตอร์แฟนแล้วเราเราไม่เคยคิดน้ว่าจะมีคนมาชื่นชอบเราเอาแค่คนไทยก็ว่าโชคดีแล้วแล้วมีอินเตอร์แฟนเพราะฉะนั้นเหมือนช่วงเวลาที่เราได้เจอเขาอหนูก็ต,ต้องต้องเอาความสามารถทั้งหมดงัดออกมาให้เขาแบบว่าให้เขาตกเราโดนเราตกให้ได้มากที่สุดอะทำไงก็ได้อะไรเงี้ยก็เลยใส่สุดในทุกๆคนเหมือนกันพี่ถามง่ายอีกที่ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ที่จะต้องเตรียมไปร้องเพลงแต่ละประเทศแต่ลภาษาเขาอะ ม,มันต้องเตรียมตัวแค่นั้นเพราะมันต้องเปลี่ยนไปทุกอย่างกรรมพูชจะต้องไปร้องเพลงภาษาเขาจริงๆอ่ะรวพูดมันก็ดูเหมือนเวอร์นะในแต่ละคอนะหนูมีเวลาซ้อมอไม่ถึงไม่ถึง3วันในแต่ละคอนช่วงเวลาที่จะได้ฟังคือหน,หนูเชื่ออย่างหนูว่าทุกภาษาค่ะถ้าสมมติว่าเราจะจําได้ง่ายคือมันต้องฟังเยอะๆช่วงเวลาที่เราฟังเยอะก็ช่วงเวลาอาบน้ำเวลาอาบน้ำหนูฟังฟัง,ฟ,งฟังให้ภาษาแบบเขาจำจำจำ,จำ,จำ ชีวิตเรายังไหวอยู่หรือว่าชินแล้วกับสิ่งที่มันรู้สึกว่าเป็นวนลูปหรือว่าถ้าผ่านปีนี้ไปได้ก็รู้สึกว่าแบบโอ้โหสตรองมากๆด้วยด้วยอะไรหลายๆอย่างที่ที่ไม่ว่าจะเป็นงานที่แบบติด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 กันหรือว่างานที่แบบหลายมูทสลับไปสลับมาหนังละครคอนเสิร์ตอะไรเงี้ยซึ่งถ้าผ่านไปได้หนูก็คิดว่าเออมันก็เรามองย้อนกลับมาก็คงภูมิใจในตัวเองน่าดูเหมือนกันก็คือเฉพาะปีนี้ใช่ไหม คือปีหน,น้าเนี่ยจะเป็นในพาร์ทของละครแล้วก็ภาพยนตร์ค่ะาก็คือ<ช>ต้องแบ,บ่งเพราะว่าภาพยนตร์จะให้ละครจะมาถึมพาภ<ช>าพยนตร์ก็คือสิงหาแล้วก็เดี๋ยวจะมีละครแล้วก็ซีรีส์อีก<ม>ที่ยังยัง,ย,ง,ย,ง,ย,งยังไม่ยังไม่สามารถแจ้งได้อะไรเงี้ยซึ่งปีหน้าหนูว่าคอนเสิร์ตน,น่าจะน้อยลงกว่าปีนี้เพราะว่าปีหน้าจะไปทางด้านของการแสดงแหะคือต้องอยู่กองใช่ใช่ค่ะมีภาพยนตรักษาที่โตล่าสุดชีวิตเราเป็นมนุษย์ของคนยังไงบ้าง คือหนูมันก็ปฏิเสธไม่ได้หรอกที่จะไม่เห็นอนะ่มันเห็นอยู่แล้วไม่ว่าจะช่องทางไหนก็ตามอนะไรเงี้ยซึ่งเราก็จะเห็นคําว่าเ,เป็นมหาชนหรือว่าเป็นติ่งที่มาจากติ่งคอมดี้คือจริงๆถามว่าเราเคยผิดพลาดกับการสื่อสารในการใช้คําพูดไม่ดีเกี่ยวกับเรื่องของเพศสภาพไหมหนูก็เคยเราก็เคยมีดราม่าเรื่องนี้เหมือนกันแต่เรารู้สึกว่าพอเวลาผ่านมามันปรับให้หนูโตขึ้นพอเราโตขึ้นปั๊บแล้วเรามามองย้อนแล้วเรามามองย้อนเห็น คอมเมนต์ต่างๆที่เป็นอย่างเงี้ยหนูเลยหนูเลยคิดได้ว่าคือจริงๆเราก็มั่นใจว่าแฟนคลับเราอะมีไม่ว่าจะเป็น L G B t Q หรือว่าเป็นเพศไหนก็ตามมันหลากหลายอแล้วเราก็ไม่ควรมากดกันแค่ว่าเฮ้ยแฟนคลับเราเยอะเพราะว่าเป็นเพศนี้แฟนคลับเธอเยอะมีแค่เพศนี้เพราวมันหนูว่ามันมันไม่ได้ดูดูสูงส่งเราแค่รู้สึกว่าทุกเพศมันก็คนเหมือนกันแล้วก็ ที่สำคัญคือเรามาอยู่ตรงนี้ได้ตลอด2ปีก็คือเพราะว่าฐานแฟนคลับของเราเขาเสนับสนุนนะเราเราไม่ได้จัดเขาว่าเขาเป็นเพศอะไรแต่เราเราเราสัมผัสได้ว่าเขาคือแฟนคลับที่มีคุณภาพมากๆเรแล้วก็เห็นว่าที่ผ่านมาไม่ว่าจะเป็นการเทรนทวิตการแชร์งานโปรโมทงานหรืออะไรก็ตามพวกเขาก็ทําได้เต็มที่แล้วก็ดีมากๆเพราะฉะนั้นเราอ่านแล้วเราก็มีความรู้สึกว่าเอออย่างน้อยคนไทยได้วยกันก็ไม่ไม่ไม่ควรที่จะมจาจัดเรื่อง จะชอบบริบทเวทีไหนก็แล้วแต่ชอบได้หรือไม่ว่าเปรียบเทียบนางงามทาย์นางงามของแต่ละคนไม่เหมือนกันเอาเปรียบได้ก็เป็นเรื่องปกติการดูนางงามแต่ทีนี้พอมาจัดในถึงเรื่องของกลุ่มคนดูที่ดูนางงามเราควรจะดีใจด้วยซ้ําที่เราสามารถดึงทุกเพศเข้ามาดูนางงามได้คนสนใจนางงามมากขึ้นอันนี้น่าจะเป็นเรื่องที่ดีมากกว่ามาแบบว่าบูลลี่กันจริงๆมันเห็นแล้วมันอิจฉาหรืว่ามันมันรู้สึกยังไงก็ไม่มก็ไม่ชอบค่ะมันก็รู้สึกไม่ชอบว่า เขาแบบมันก็ไม่ได้มีแค่มันก็ไม่ได้มีแค่กลุ่มนี้เราออกไปงานต่างๆอะ่ะมีคือมีทุกเพศทุกวัยจริงๆก็คืออยามาจัดเราว่าหรืออยามาจัดมิสแกรนว่าเป็นแค่เฉพาะกลุ่มทอมดี้หรือมาใช้คําว่าทอมดี้เราก็รู้สึกว่าเออเนาะมันทั้งที่จริงๆในกลุ่มที่ดูนางงามส่วนมากก็เป็น LGBTQ ด้วยซ้ำอ่ะมันเหมือนกดกดกันเองอะ่ะแล้วเราแล้วเรามาเรียกร้องกันทำไมอะ่ะในเรียกร้องความเท่าเทียมทำไมที่ผ่านมามันก็เลยมีนิดนึงที่เรารู้สึกว่าเรา,เราอยาัด ระบายนิดนึงแต่ในมนุมนึงเราดีใจมากที่เราสามารถขย,ยายทาร์เก็ตนางงามคนดูนางงามได้มากขึ้นก็ก็ดีใจคะ่ะหนูว่าน่าจะไม่ใช่ไม่ใช่แค่หนูคนเดียวหนูว่าจะด้วยน้อง,ๆด,องๆด้วยแล้วก็หลายๆหลายๆคนที่สามารถแบบทำให้กลุ่มนางงามสามารถเปิดกว้างมากขึ้นมีคนเข้ามาดูหรือสนใจมากขึ้นมีคอนแทคคอนเนคเลิกเนื่องเนียนนิดนึงอะไรอะไรเขารู้สึกแบบว่าอยากไปที่เราพูดไม่ได้ ถ้าเป็นคนไทยก็เชียร์คนไทยด้วยกันเมื่อไปสู้ในเวทีโลกเราสิทธไงบ้างหลายคนชื่นชมเราหนูว่าเคยดูเขาตั้งแต่ The f a ฟสคือต้องบอกว่าเราอ่ะตัวส่วนตัวหนูเองอ่ะเราไม่ได้เราไม่ได้มาแบ่งแยกอยู่แล้วว่าบริบทไหนบริบทไหนจะต้องไม่ไม่คุยกันไม่เชียร์ไม่อะไรอย่างเงี้ยก็ <c oughs> แล้วแต่บุคคลไปซึ่งอย่างแอนโทเนียคือถ้าได้ย้อนกลับไปดูเหมือน เขาเคยมาคอมเมนต์เราให้กําลังใจเราในช่วงที่เราประกวดเหมือนกันซึ่งเราพอเห็นเขาประกวดอย่างเงี้ยได้เป็นตัวแทนคนไทยเราก็รู้สึกว่าการที่เราจะไปคอมเมนต์ชื่นชมเขามันไม่ใช่เรื่องไม่ใช่เรื่องผิดปกติอะ่ะมันก็เป็นเรื่องปกติแต่แค่าอาจจะคิดกค่ไปเองว่าแบบว่า,าหาแสงหรือสร้างซีนหรืออะไรเงี้ยหนูรู้สึกว่ามันมันไม่ใช่แบบนั้นเสมอไปคนเรามันก็สามารถที่จะให้กำลังใจคนไทยด้วยกันได้เป็นเรื่องปกติ ก็คือดีใจในทุกภาๆสิ igen, hey, ่งเพราะว่า like, ท yeah, ุกคนเชียรเหมือนกันเราก็ดูเราก็ดูเหมือนกันก็ลุ้นอยู่เหมือนกันว่าแบบว่าเออเชชียยร์อู่มนก็ดูค่ะโอเคอ้าวอีเสือก่อนอีเสือทําไม